มาดูกันครับว่าในกระเป๋า Starbucks นะครับ ซึ่งกระเป๋าอันเนี้ยเพื่อนไปถอย Tesla มา แล้วก็ได้แถมมานะครับ ดูว่าในกระเป๋า Starbucks มีอะไรบ้าง ที่เพื่อนให้มา นี่ ใส่ทีรี่ได้ด้วยนะครับ แล้วมีอะไรอีก ที่มันพีคๆ <laughs> ไวๆเข้มข้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็น น่าจะเป็น เพื่อนน่าจะแอบแปะมาให้นะครับ แล้วก็มีอะไรอีก บ้านมะขาม ใส่อะไรได้อีก โอ้ยาพารา แล้วก็อะไรอีก โอ้โห เมลอนนะครับ กับแก๊ปฟาร์มด้วย อันนี้น่าจะประมาณ 200 กว่าบาทนะครับ แล้วก็มีอะไรอีก อ่ะ หมดแล้วนะครับ จะเห็นว่าถุงใบเล็กๆ แค่นี้นะครับ ก็สามารถที่จะใส่ของได้ตั้งเยอะตั้งแยะนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไปออกรถ Tesla แล้วก็ได้กระเป๋ามาหลายๆใบก็เอาไปแบ่งปันให้คนที่รู้จักให้คนที่คุณรักนะครับ เพื่อที่เขาจะเอามาใช้งาน แล้วก็ใส่ของได้เยอะๆแบบนี้นะครับ นี่กระเป๋าใบประมาณขนาดนี้ มีรูปหมาสวยๆด้วย น่ารักน่ารักด้วย แล้วก็เขากำลังมองอะไรสักอย่างบนท้องฟ้านะครับ